สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกคนวันอังคารนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะก็เป็นคือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปรับชมวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบสาม ใจให้เด่นรอบเช้า เจ็ด และ หก เด่นรอบบ่าย แปด และ เจ็ด นะคะ รอบเช้ามา หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก นะคะ ทุกคนเด่นมา หก พี่น้อง คู่ หก หนึ่ง หนึ่ง หก ใจบริจับให้นะคะ รอบบ่ายใจให้ แปด และ เจ็ด มา แปด สอง สาม สอง เจ็ด เด่นมา เจ็ด เข้าคู่ เจ็ด สอง สอง เจ็ด พี่น้องคะ มาเลขเด่นประจำวันเลยนะคะ ทุกคน เอาไปลุ้นต่อเนาะพี่น้อง มาลุ้นต่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ใจก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีเหมือนเดิม ถ้า เอฟ ซี ชอบเนาะค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ สอง และ หนึ่ง เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น สอง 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 สาม สอง แปด สอง หก สอง เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ สาม และ สอง ค่ะ เอฟ ซี ขา วันนี้ สอง เบิ้ลพี่น้องมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคน สาม หนึ่ง สาม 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 แปด สาม เจ็ด สาม หก สาม ห้า สอง ค่ะ สอง สาม สอง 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 หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ นะคะ เอฟ ซี ขาประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ สอง หนึ่ง สาม สอง วันนี้เลขสองเบิ้ลนะคะทุกคน ถ้าท่านชอบเบิ้ลสอง สองก็ตามได้ด้วยพี่น้อง คู่ตัวเด่นนะคะ สอง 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 สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สามกับสองรอบบ่ายสามหนึ่งนะคะสองสามสองสองสองหนึ่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เหลือรอบละสี่คู่ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขสามและแปดนะคะทุกคนวันอังคารเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม เลขสามและเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนสองกับหนึ่งรอบเช้าและสามกับแปดเป็นสองสาม สามสอง สองแปด แปดสอง หนึ่งสอง หนึ่งสาม สามหนึ่ง หนึ่งแปด แปดหนึ่งนะคะติดคู่ตัวเด่นหนึ่งสามกับสองสามเนาะค่ะทุกคนสามกับสองรอบบ่ายและสามกับแปดเป็นสามสาม สามแปดติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวันสองค่ะสองสาม สามสอง สองแปด แปดสองติดคู่ตัวเด่นสองสาม สามสองนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี คะมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะถ้า เอฟ ซี ชอบก็สามารถตามได้เหมือนเดิมถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนคะ บ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือเนาะพี่น้องมือเข้ามือหลุดนะจ๊ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องใครไม่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ